วันนี้ผมได้คุยกับผอ.ปยป.นะครับผอ.พงษ์สวัสดิ์ นะครับปฏิรูปยุทธศาสตร์ชาติสร้างความสามัคคีปรองดองเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวันที่ 22 ท่านก็ได้ ประชุมแล้วก็มอบนโยบายให้ปยป.เนี่ยไปทำหลักสูตร นะครับเพื่อที่จะให้หัวหน้าส่วนราชการปลัดกระทรวงทุกกระทรวง รองหัวหน้าส่วนราชการที่จะรับช่วงต่อเมื่อปลัดเกษียณ นะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับในองค์กรของรัฐทุกองค์กร นะครับแล้วก็ผู้นำท้องถิ่น นะครับที่จะได้มา เรียนในหลักสูตรนะครับปยป.ที่กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการ ประชุมพูดคุยศึกษา แบบบูรณาการ อย่างปลัดกระทรวง 15 กระทรวง มาเรียนร่วมกัน นะครับแต่เรียนแบบ New Normal นะครับอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ผ่านออนไลน์นะครับ แล้วก็ กำหนดหัวข้อเรื่องเศรษฐกิจจะแก้ยังไงเรื่องการเปิดประเทศจะทำยังไงนะครับเรื่องของกลุ่มเปราะบางประชาชนจะแก้ยังไงเอาปลัดทุกกระทรวงมาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็ศึกษาแก้ปัญหาร่วมกัน แล้วก็ในแต่ละด้านก็ทดลองไปทำในพื้นที่ ที่กำหนดนะครับเป็นพื้นที่นำร่องเป็นตัวอย่าง คิดร่วมกันเสร็จ นะครับตามหัวข้อ 2-3 หัวข้อแยกกันไปศึกษาเรียนรู้และบูรณาการปลัดกระทรวง นะครับปลัดเป็นหัวหน้าของ ข้าราชการทั้งกระทรวง นะครับรู้ร่วมกันเสร็จปั๊บก็ ไปทดลองทำในแต่ละหลักสูตรแต่ละพื้นที่ ได้ผลยังไงก็กลับมารายงานให้นายกรัฐมนตรีทราบนะครับเรียกว่า ไปศึกษามาเสร็จแล้วมาเสนอนายกในฐานะผู้นำหัวหน้ารัฐบาลว่า ทั้ง 15 กระทรวงคุยกันแล้วตกผลึกแล้วเราจะแก้ปัญหาชาติเรื่องนี้แบบนี้ แก้เรื่องเศรษฐกิจแบบนี้ทำให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นโดยวิธีการแบบนี้กลุ่มเปราะบางเราจะทำอย่างนี้เราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจเราจะเปิดประเทศเราจะทำแบบนี้และทดลองตรงนี้ได้ผลอย่างนี้เสนอนายก นายกนั่งฟัง เห็นด้วยซื้อแนวความคิดและก็เอาวิธีการนั้นไปสู่การปฏิบัติ อันนี้ก็คือเป็นมาตรการเป็นวิธีการที่น่าสนใจนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้อยู่ที่ว่า สิ่งที่ไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับแล้วก็ไปบูรณาการมาทุกกระทรวงเข้าด้วยกันแล้วจะนำไปสู่การปฏิบัติได้เป็นจริงเป็นจังมากน้อยแค่ไหนเพียงใดหลังจากที่นายกรัฐมนตรีจะซื้อความคิดนี้จากฝ่ายประจำ